ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel นะคะวันนี้นะคะเราทำการมาทอดกฐินนะคะที่วัด
ปูนนะครับ มา ปีนี้นะครับ เป็นเสาไม้ ลายไม้สักอย่างสวยงาม
นะคะ
นะครับฉะนั้นก็
วัดโพ นะฮะวัดโพธิ์ทองราชบำรุง
ดีใจนะครับพวกเราที่เป็นเจ้าภาพที่
ใช่นะคะ
เขาบอกว่าที่วัดเนี่ย
เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับก็ดีใจ
ทำเสาใหม่อย่างสวยเลย
นะครับที่ชาวบ้าน
เสาอะไร
ที่ได้มา
เสาศาลา
ดู มาชมนะครับมาเห็นนะครับเห็นพวกเรา
แล้วพี่นุ้ยจะพาไปดู
นะครับสามัคคีกันดีนะ
หรือเปล่า
เดี๋ยวพี่นุ้ยจะพาไปดูข้างในนะคะแล้วก็จะไปดูพุ่มกฐินกันนะคะทุกคน
ครับปีต่อไปนะครับ ไม่แน่นะครับท่าน
ก็นี่นะครับคนเยอะนะครับ นี่นะครับที่เขาจะให้ดูนะครับก็คือเสานะครับ เสาสวยนะครับ นี่เป็นปูนนะครับทำเป็นลายไม้ นี่นะครับเราก็พามาดูพุ่มนะครับผมพุ่มกฐิน นะครับโอ้โหมโหฬาร นะครับวัดโพธิ์ทองราษฎร์บำรุงนะครับ
พี่น้องมาร่วมบุญ ทุกถิ่นทุกที่นะครับ
นี่
ในพิธี
ก็มีการนะครับถ่ายรูปนะครับกับ พุ่มกฐินนะครับ
พร้อมด้วย
นี่นะครับ สวยๆเลยพุ่มกฐินนะครับนี่
ที่ไว้ให้บริษัทอาชีพกับทาง พุทโธมานั่งจะได้เป็นภาพสวยงามเนาะช่วยกันดูช่วยกันจัดขอบคุณ
ครับกำลังแย่งกันเสียบเลยนะครับเช้านี้นะครับก็ทำบุญไปด้วยนะครับ
มีสายไหนมามั่ง ลงเมื่อวานนี้เยอะแล้วลงทานลงทานมีก็มีอะไรที่
สวัสดีครับ ทำได้
เครื่องดื่ม มากมายหลายอย่างครอบครัวท่านผอ
จะวนรอบหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโตทำให้พวกเรายิ่งใหญ่เกรียงไกรโตวันโตคืนร่ำรวยร่ำรวย ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดิน ถือของตามมาเลยครับ โอ้ ย โอ้ ย โอ้ย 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 เสียงดังๆหน่อยเสียงเพลงนางรำอยู่ไหน ช้าๆหน่อยครับช้าๆหน่อยครับ
โตลาคา
ย้อนความเองบ่แบ่งและปราณีไป โยโย่บางทีผัวก็ยังสัวได้ จังใดก็ดีบ่ทาน ก็ยัดทั้งเอาก็ถึงว่าเขามีใจตรงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ ลาลาแต่ฟ้าใจน้องลูกเต๋าพี่ไปปอขอเด็ดๆหน่อย สิลีกเว้นทางใดนอแม่โอ้ยสิลีกเว้นทางใดนอแม่ผัวโตไปเป็นแม่แพ้เพิ่นมาแล้วเอาเรื่องหาโอ้อาเอาสิราสิเฮ็ดจังได้ว่ากุดอยู่อ่อนลายสร้างไว้ได้นอดี แก้ตัวไปตีตอนแก่พาเขาสิขาเขาเห็นแม่ทางสองเหตุผลฟังว่าขึ้นดอกรับรองจังใดน้องก็ยอมทุกประการทันใดหัวก็มาประตูห้องเอาปืนจ้องขมับหน้าสุสานข้าวก็สู้เอากันจนไปความต้องพัน น้องเลยกันหายใจต่อไปว่ามาลุกเอามา อายดีเป็นสามีดีเนาะโอ้ถ้าอายดี ดีเนาะคงสิว่าพบพ่อจะสีเป็นแน่นอนลองคิดย้อนว่าอายเฮ็ดเอียงเฮ้ยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายเฮ็ดตีอายเฮ็ดตีก็ปล่อยดากีฬาสุราก็ปีนไว้เว้นแต่ละวันเป็นอายนั่นที่ทนอยู่ดังเดียวใดน้องไว้ขอชีวิตกายเฮ็ดได้น้องคนละดี ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วที่ได้มีแนวเซ็กก็เสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตกูของเขามันยากอีหลีก็น้องมันเที่ยวน้องมันว่ามาพอดี แต่ปืนมาพี่ไปเห็นเขามาพาน้องนี่ไป เห็นเขา อันเตยแล้วนะเป็นสามบอลค่ะฝากพิเศษไว้รุ่นเด้อ อาใส่ น้องแท็กไหลสดได้ไหมแท็กไปให้อายดูในมือที่อายมีกูไปดองผูกแขนปอนไผ่คนที่กำลังไล่สดหรือคนที่อายที่ไปงานแต่งอายมาบ่ไหวอาทรีบห้องให้ลำลา หน้าเฟซคือหน้าเวทีมีฤทธิ์ดีกรียอมใจแต่ฟ้าเสียงลำกรอนใดห้องปิดมาได้หอมาหมอลำแล้วลำตาเฟซเฟซให้มีน้ำตาหากยอดมาลงสังว่าเรียบหน้า สิขอแก้โตมา อ้าว ขอให้อายที่สุขสมากันเหมือนแก้อีจากแม่เรียกกูนะคนในกลุ่มนอนคงเป็นย้อนเป็นย้อนน้องว่ามีมนต์คำนั้นเอาไปบ่เสียใจเออน้อง ร้านนี้คือว่าเตยลาหน้าเฟซร้านนี้คือว่าเตยลาหน้าเฟซที่จะได้เป็นพิเศษสำหรับคนแพ้ทั้งหลายกับหัวใจรัว ไอ้คนเต็มตัวแน่ไอ้ต้องเอามีต้องงานไอ้ที่น้องอะไรไอ้เธอไอ้จังเด้อใจ อย่าหักไว้ง่ายเด้อ เอาเธอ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  อันที่งานผู้สาววันนี้มีแอลบ่เนาะ แอลกับพี่โพนี่อยู่อันเดียวกันบ่เนาะ อยากจะให้อายได้เห็นเขาเจ็บมันเป็นจังไดเมื่อสีวันนั้นของอายมือมันเกือบตายน้องเธอบ่เทก็บ่วายสิเก็บพักไว้เสมอน้องการันตีแล้ว